สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาวาดรูปง่ายๆกันนะ เป็นการ์ตูนผู้ชายผู้ชายเนาะ ส่วนบรัชวันนี้ก็คือ ทู บี เอฟ Monoline โฟร์ Brush นะครับผมจากร้าน ทู บี เอฟ Studio ครับ สไตล์การ์ตูนวันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามินิมอลมินิมอลนะครับผมก็จะวาดไปง่ายๆแค่หัวอกก็พอเนาะง่ายๆนะฮะ เป็นแบบว่าเอาไว้วาดโปรไฟล์วาด character ตัวเองอะไรแบบนี้ก็ลองดูกันได้นะครับผม อันนี้ก็จะวาดเป็นแบบว่าเด็กผู้ชายหัวฟูๆหน่อยนะ ผมยุ่งๆ บ่งบอกถึงความซุกซนนะครับผม อันนี้ก็แต่งหน้าเติมตาเข้าไป ต่อมาเนี่ยผมจะ alpha lock layer เส้นทั้งสองไว้นะ ก็จะ fill layer เข้าไปให้มันเป็นสีดำแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ลงสีกันได้เลยฮะ อันนี้เราก็จะลงสีมันเป็นกรอบๆรอบนอกไว้เนาะ แล้วก็ดึงสีมาวาง มันก็จะได้เต็มแบบว่าเต็มพื้นที่แบบนี้นะครับผม เพื่อความรวดเร็วแล้วสวยงาม แล้วผมก็จะใช้ตัว Fluffy เบอร์ ศูนย์สาม เนี่ยในการลงเงาทุกๆส่วนเลยที่เราต้องการจะลง แต่ก็ไม่ต้องลงเยอะจนเกินไปเนาะ เพราะว่าเราวาดแบบเป็นมินิมอลมินิมอลนะครับผม อันนี้ก็ลงประมาณนี้ก็พอนะฮะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพที่สมบูรณ์แล้วครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย